ตัวแรกไป ครั้งแรก หลับตาโหพี่ชอบฟังเสียงลุ้นเอามือปิด สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา channel ครับผม นึกถึงกิจกรรมใหม่ให้นึกถึงช่องพี่ต่อด้วยนะครับ แวะมาดูสักนิดก่อนก็ได้แล้วค่อยไปดูช่องอื่นนะ ไม่ว่ากันแบ่งๆกันไป ดูกันหลายๆรอบหน่อยนะ ก็ นั่นแหละ วันนี้เรามาอัปเดตกิจกรรมใหม่ของวันนี้กันหน่อยนะครับ ก็มีกิจกรรมเข้ามาคือ ภาพอสูรปริศนานะ อันนี้เป็นกิจกรรมแบบ รับอีโมจิฟรี แล้วก็รับรูปโปรไฟล์ฟรีเนาะน้องๆเห็นไหม เราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆ ก็คือเปิดภาพนั่นแหละ อันนี้เรา login มาใช่ไหมเราจะได้สี่แต้มสี่รูปเห็นไหมเขาก็จะเปิดรูปขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราไปเล่น โหมดจัดอันดับ หรือโหมดจับคู่เห็นไหมเนี่ย ต้องเล่นโหมดจับคู่อ่ะ แล้วก็ มีแบบส่งความสัมพันธ์ให้เพื่อนเห็นไหมเราก็ได้รับ รูปภาพเพิ่มอีกเนาะ เห็นยัง ก็นั่นแหละ กิจกรรมมันก็เป็นแบบกิจกรรมฟรีนั่นแหละครับ ทำ quest ไปเรื่อยๆเนาะ ส่งความสัมพันธ์ได้5จิ๊กซอว์โหส่งความสัมพันธ์นี่ได้เยอะเชียว อ๋อ ต้องส่ง10ครั้ง ความสัมพันธ์ต้องส่ง10ครั้งนะ ถึงจะได้5จิ๊กซอว์ เข้าร่วมเล่นโหมดจับคู่ ก็จะได้2จิ๊กซอว์เนาะ เรา login แล้วได้4แต้มแน่นอน โอเค เห็นไหม แล้วก็ได้จิ๊กซอว์ด้วย คือถ้าเราเพิ่มความสัมพันธ์ให้คน10คนเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รูปโปรไฟล์เลยนะ เห็นไหม ของเจ้าหยางหรือเจ้าเหยอะ <laughs> นั่นแหละ ตัวใหม่อ่ะ แล้ว รายละเอียดของกิจกรรมเห็นไหม ภาพปริศนา คือเราจะเปิดภาพโดยไม่ซ้ำกันเห็นไหม เมื่อเราชิ้นส่วนปริศนาจะปลดล็อก เมื่อปลดล็อก30รูปเราจะได้อีโมจิของทันจิโร่ท่าทางโกรธ เห็นยังทันจิโร่ท่าทางโกรธอยู่ตรงมุมซ้ายล่างสุดเนาะ แล้วก็สะสมเพื่อแบบ รับรูปโปรไฟล์ฟรีเห็นไหม แล้วเราก็ซื้อได้ด้วยนะ เดี๋ยวกดให้ดู เราอยากให้จิ๊กซอว์ครบเร็วเราก็กดซื้อได้นะ เห็นป่ะ เสีย300นะแต่ก็ไม่ต้องเสียหรอก ทำ quest ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้นะน้อง โอเค มาดูกิจกรรมต่อไป อันนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมแล้วนะที่อัปเดตนะน้องๆ ก็ทำ quest ไปนะฮะ ส่งความสัมพันธ์เล่น5ต่อ5แล้ว login นะ เก็บไปเรื่อยๆ จะได้ รูปของหยาง แล้วก็ อีโมจิ ประมาณนี้แหละ นี่ไง อีโมจิพิเศษแล้วก็รูปโปรไฟล์ พิเศษ เห็นไหมคือกิจกรรมนี้กดติ๊กเข้ามาโอเค โอ้อันนี้คือกิจกรรมผู้ถูกเลือกนะ พี่ไล่รับ skin ไปแล้ว ไม่รู้ใครจะถูกเลือกบ้างหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็พี่อธิบายไปแล้ว ไปดูของอันใหม่ดีกว่า โอ้ กิจกรรม ผู้พิทักษ์จักรวาล อันนี้พี่ทำไว้แล้วนะครับ ใครอยากรู้ว่าเสียกี่คูปอง ลดได้กี่คูปองก็ย้อนไปดูคลิปด้วยนะครับ กิจกรรมมารัวๆ แล้วก็มีกิจกรรม อันนี้มา <laughs> ใครที่มีฮีโร่น้อยๆเนาะ คือที่พี่ต้องมา ID เนี้ยเพราะว่าตัวหลักพี่มีฮีโร่ครบแล้วไง แต่ถ้าใครที่มีฮีโร่น้อยๆกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ มันก็มาบ่อยอยู่นะ นี่อ่ะถือว่าถูกนะ การันตีการสุ่มครั้งแรกแค่9คูปองเองเพื่อลุ้นรับ เห็นไหมฮีโร่นะ ก็ระยะเวลาของกิจกรรม 14 พฤษภาคม 2565 ถึง 18 พฤษภาคม 2565 ครับผม ก็ 14 ก็ประมาณ 4 วันเนาะ หากมีแล้วจะเปลี่ยนเป็นเพชรแดงนะ อันนี้ เปลี่ยนเป็นเพชรแดงแน่นอนถ้าซ้ำเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรม แรกกันก่อนเลยแล้วกันนะ ไปแบบเร็วๆเลย ไปฮะ ครั้งแรก9เดี๋ยววันนี้จะเล่นเป็นแนวทางให้ดู สักนิดนึง สุ่มสัก3ครั้งพอละ กดเข้าไปเลย ปรับ ก็หน้าตามันก็ เป็นแบบนี้ แล้วก็มีฮีโร่ ตัวไหนที่เรามีแล้ว มันก็จะขึ้นว่าเรามีแล้วนั่นแหละ <laughs> ลองติ๊กเข้าไปดู ก็มีพวกเทล โหพอติ๊กเทลกลายเป็นเอนโซอ่ะ งั้นดูเอนโซก่อน มีเอนโซ เห็นไหม มีเทล เห็นไหม มีเนี่ย พอดูดิ ติ๊กอ่ะ มันก็มีเทล เห็นป่ะ หน้าจอมีปัญหาตลอดเวลา ก็มีเทล กิลเดอร์ เร็วไปเร็วๆ ROE เปล่า บัตเตอร์ไฟ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟมาลดราคาอยู่ที่ 2,800 ซื้อเอาดีกว่านะพี่ว่า แล้วก็ ทูเรน มีทูเรน เห็นไหม มีลาส ก็มีเนี่ยแหละ รอบๆ ทาจี เซฟิร่า นะ นั่นแหละฮะ เวเรส ก็มี ซิป โอเคนะก็ประมาณนี้แหละ มันมีฮีโร่ประมาณนี้ ไม่อยากเสียเวลานะครับ เรามาดูกฎอธิบายการขูดตั๋วนะ เวลาเราเล่นร้านค้าพเนจรเขาจะเรียกว่าการขูดตั๋ว วันนี้วันที่ 14 พฤษภาคมถึง 18 เนาะ เราจะสุ่มครั้งแรกเสีย 9 คูปอง ครั้งที่ 2 29 คูปอง ครั้งที่ 3 59 ครั้งที่ 4 59 ครั้งที่ 5 ก็ 149 ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ 149 199 199 3 ครั้ง 299 3 ครั้ง ก็ทั้งหมดกระดาษนี่ก็น่าจะประมาณ 1,000 กว่าบาทนั่นแหละ มาเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะสุ่ม 3 ครั้งเนาะ ไปครั้งแรกมาลองดูกันว่าเราจะได้อะไร งบวันนี้100ในการสุ่ม ไม่รู้ว่าเราจะได้กี่ตัวนะ ไปเลย ขอให้โชคดี ตัวแรก ไป ครั้งแรก หลับตา โห พี่ชอบฟังเสียงลุ้น เอามือปิด ฟังเสียง ซ้ำหรือไม่ซ้ำ เฮ้ย เอ้า ได้บัตเตอร์ไฟ ก็ถือว่ายังไม่มี บัตเตอร์ไฟ save รูปไว้หน่อย ก็ถือว่ามันไม่ซ้ำอ่ะเนาะอวดเพื่อนไป ก็ไม่เป็นไรไปดูตัวที่2ครั้งที่2เราจะเสีย29ในการสุ่มนะ ไปปิดตาปิดตาฟังเสียง อย่าโอ้โหซ้ำ โอ้โหเจ็บปวดได้อะไรอ่ะน้องๆพี่ไม่เอามือปิดไว้ว่ะ โอ้โห ได้ตัวซ้ำใช่ไหม มาสุ่มครั้งสุดท้ายมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ59แล้วนะครั้งที่3เอามือปิดฟังเสียง โอ้โห อุ้ย ดวงดีเกิน ได้อะไรอ่ะ กิลเดอร์ โอเคนะก็ได้บัตเตอร์ไฟมาที่ไม่ซ้ำเซฟิล่า ซ้ำ กิลเดอร์ซ้ำก็ ประมาณนี้เลย สำหรับคนที่ไม่มีฮีโร่ในนี้ เกินครึ่งหนึ่งก็น่าเล่นอยู่นะก็พี่ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูแล้วกันนะน้องๆคนอยากสุ่มหมดกระดานก็น่าจะเสียประมาณพันกว่าๆแหละ เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่านะ ก็รีวิวกิจกรรมแบบ ให้น้องๆดูเป็นแนวทางนะโอเคนะครับ โอเคครับอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกองแจ็คพอต skin carry น้องๆลุ้นรับรางวัลแจ็คพอต carry ทั้งหมด5 skin ทันทีคือถ้ามันออกเป็นแจ็คพอตนะน้องๆก็จะได้ทั้ง skin วิป ไวโอเลต ลาวิวแล้วก็ ยอน แล้วก็แวนเนาะ โอเค ก็เราจะมาลุ้น กันเพียงเขาเขียนว่าเพียงนะ5คูปองสำหรับคนไม่มีเงินมันก็แพงอยู่แหละกิจกรรมเริ่มวันที่14พฤษภาคมคือวันนี้ถึงวันที่20พฤษภาคม2565นะ โอเค เดี๋ยวเรา เข้าไปดูหน้าตา กิจกรรมกันว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ มี skin อะไรบ้างป่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูเนาะ ก่อนเล่นกิจกรรมนะ ไป นี่ skin นี้เลย skin น้องวิปชุดนอน เรียกตามความเข้าใจของตัวเอง <laughs> เป็น skin legend นะสีส้มนะ เป็นน้องวิปชุดนอนขี่กบนั่นเองไปดู skin ถัดไปไปเร็วๆ ก็เป็นลูกรักของพี่นั่นเองไวโอเลตเป็น skin แมวเนาะ เป็นครบรอบฉลองของ ROV นะ ก็น่ารักดีนะ ไปดู skin ถัดไป ก็เป็น skin ลาวิว อวกาศนั่นเองตัวสีฟ้าๆเหมือนอวตาร <laughs> ไปดู skin ถัดไปไปเร็ว เป็น skin ของเทพยอนตัวตึงนั่นเอง limited สีส้มเหมือนกันนะน้องๆ skin นี้ก็มาบ่อยอยู่เหมือนกันนะก็สวยดีอ่ะ เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะ ไปดู skin ถัดไป skin สุดท้ายละ ก็เป็นสกินของวอลไฮนั่นเอง เป็นสกินหิมะเนาะ ก็ทั้งหมดก็อยู่ในกิจกรรมกล่องแจ็คพอตสกินแครี่เนาะ มันเป็นแครี่ทั้งหมดเลยปะแล้วเราไปเปิดสัก10กล่องแล้วกันไปดูกัน โอเค เรามาดูที่กล่องนะ ร้านค้าไอเทมเข้ามาตรงที่ กล่องสกินแจ็คพอตแครี่นะ ก็เป็นสกินทั้งหมดที่พี่ให้ดูไปเมื่อกี้นี้ คือถ้าเราสุ่มออกตาไก่เนี่ย เราก็จะได้สกินทั้งหมดนี่5สกินเลย โอเคพี่มาเล่น ID นี้เนาะ เพราะว่า ตัวหลักพี่ก็ ค่อนข้างจะมีหลาย ID ก็มาลองเล่น ID อื่นบ้าง เปิดเพื่อลุ้นสกินถาวร ชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วนสกิน หรือว่าเพชร มีโอกาสออกแจ็คพอตหรือว่าสกิน 0.61 คือไม่ถึง 1% เนาะ เพชร 39เพชรเนี่ย 59.75 ชิ้นส่วนฮีโร่ ชิ้นส่วนสกินอยู่ที่ 39.60% โอเค มันซื้อได้ทั้งหมดสูงสุดก็ 100 กล่องเนาะ ก็คือ 500 ไป เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดูแล้วกันว่ามันออกยากหรือออกง่ายนะ ปึ๊บ10 กล่อง 10 กล่องครับผม 12 เนี่ย ลอง 12 แล้วกันนะแถม ไป ปึ๊บ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเปิดกันที่ คลังดีกว่า กล่องสกินแครี่นะ ทีละ2กล่อง โอเค มาทีละ2กล่อง มาดูดิว่าวันนี้จะมีดวงหรือเปล่า เนาะ จัดไป โอ้ หลับตา ฟังเสียง มาทางชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็ชิ้นส่วนสกิน สู้ต่อ สู้ต่อ ไปอีก2กล่อง พี่ชอบเปิดทีละ2นะจริง มีดวงก็ได้ ไม่มีดวงก็ไม่ได้แค่นั้นเอง เพชรนะจ๊ะ ไปกันต่อ ยาวไป ยาวไป2กล่อง ฟังเสียง มีดวงไหม ไม่ออก ยากออกยากนะ พี่หลับตาอยู่ไง นี่ถ้าลืมตามาเป็นรูปตัก เป็นรูปไก่สกินนี้แบบ สุดยอด มันเป็นไปได้ยากมาก ตั้งแต่สุ่มมายังไม่เคยได้สกินตาไก่เลย หลับตา ฟังเสียง เอ้า ค้าง ขึ้นว่าอะไรอะ error แตะ โอ้โห แตะก็ไม่ได้อยู่ดีอะ ไปต่อ ยังเหลืออีก4กล่อง น้องๆ ไปอีก2กล่อง ฟังเสียง อึ๊บ เพชรนะจ้า 2กล่องสุดท้ายแล้วนะ ไปละ 2กล่องสุดท้าย ไป ลุย ออกบ้างก็ได้นะ ออกบ้างก็ได้นะ ยากเย็นหน่อยน้อง ถือว่าแบบวันนี้ไม่มีดวง ก็กิจกรรมของพี่ก็ <sighs> หมดไปแล้ว เล่นให้น้องๆดูเป็นแนวทางนะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็ทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นเงินของพี่2คนนะ ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด โอเค ก็ถ้าชอบ แล้วอยากเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ก็พี่ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็กดติดตามด้วย ถ้าคนอยากจะเล่น stream ด้วยกันนะครับ โอเค กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เวลา stream จะได้มาเล่นด้วยกันนะ ก็ถ้าถึงชอบมากๆก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เข้ามาติดตามกันแล้วก็ต้องชอบกันจริงๆนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามก็ได้นะ แต่เข้ามาแบบ มาติดตามเพื่อเข้ามาแบบอะไรเขาเรียกว่าเข้ามา ไม่ดีกับพี่ช่องพี่อ่ะ ก็ไม่ต้องติดตาม ถ้าไม่ชอบจริงๆก็ไม่ต้องติดตามนะครับ ขอให้ชอบกันจริงๆเนาะ ก็ขอบคุณมากนะ ทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ช่องพี่ก็เป็นช่องเล็กๆเนาะ ที่ต้องทำกิจกรรมทุกวัน ก็ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรสนับสนุน แต่ว่าก็ขอแค่กำลังใจจากน้องๆนะ พี่ก็จะไม่แบบ มีกำลังใจทำช่องต่อไปนะครับ โอเค สบายสบายสไตล์เรา เดี๋ยวพี่ต่อไปแล้ววันนี้ ถือว่าวันนี้พี่ <laughs> ได้ฮีโร่บัตเตอร์ไฟไป1ตัวเนาะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ พี่ถือว่าแบบทำกิจกรรมอ่ะ มันไม่ได้ฮีโร่หรือ skin ทุกวันหรอก แต่ว่าพี่มาทำกิจกรรมเพื่อเป็นแนวทางให้น้องๆดูนะ เพื่อจะได้มีประโยชน์ ในการตัดสินใจเล่นกิจกรรมอะครับ ก็ขอบคุณมากนะทุกคน ถ้ารับรู้ถึงความรู้สึกของพี่ได้ก็ พี่ก็จะดีใจมากเลย ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะน้องๆ บ๊ายบาย เจอกันครับผม ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน